ทุกคนคะ อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้ฝนตกเยอะมากค่ะ วันนี้มันอัดอั้นมานะคะ มันร้อนอบอ้าวนะคะ แล้วมันก็ลงมาปอแปะปอแปะแปะแล้วมันก็หายไปเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณ สามสี่ ครั้ง ตอนนี้มาแล้วค่ะในเวลานี้นะคะ เวลาช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะคะ ตกบ่อยตกเยอะค่ะนะคะ ที่นนทบุรี นนทบุรีนะคะ ติวานนท์นั่นเอง อันนี้หลังบ้านหลังห้องเช่านะคะ ซึ่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นอู่กลางนะคะ เป็นศูนย์ซ่อมรถ ศูนย์ ศูนย์รถยนต์นะคะนะคะ แล้วก็เลยโค้งไปตรงนี้เราเดินไปบ่อยมากนะคะ เป็นเซเว่นค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองเนี่ย หลุดโค้งไปก็เจอเซเว่นละ ไปทางนู้นก็เป็นปากซอยนะคะ ก็มีวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเซเว่นเหมือนกันค่ะ แต่ไปทางนี้จะไกลนิดนึง แต่ถ้าเราเดินไปเราจะไปตรงนี้นะคะ ใกล้นิดเดียวนะคะ ตกเยอะตกบ่อยมากค่ะ ช่วงนี้นะคะ ที่นนทบุรีติวานนท์นะคะ ฝนตกค่อนข้างเยอะอยู่นะ เมื่อวานก็เยอะกว่านี้ วันซืนก็เยอะกว่านี้ อากาศค่อนข้างดีนะคะ บ่ายๆเย็นๆแบบนี้ วันๆเราก็ไม่ค่อยไปไหนหรอกค่ะ ก็อยู่แต่บ้าน แล้วก็ไปโลตัส แล้วก็ไปเซเว่นนะคะ แล้วก็ไปตลาด ตลาดสดนะคะ แล้วก็ไปตลาดนกฮูก แค่นั้นเองนะคะ วันๆนะคะ อากาศชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ไม่บอกตำแหน่งที่ตั้งนะคะ <laughs> ไม่บอก location บอกแต่ว่าเป็นนนทบุรีติวานนท์นะคะ แต่ก็แปลกดีนะ กรุงเทพเวลาฝนตกแล้วก็ยังอากาศร้อน เราก็ยังเปิดแอร์บ้างเป็นบางครั้ง แม้ว่าฝนจะตกอยู่ก็ตาม เพราะว่าเราห้องเช่ามันเป็นปูนใช่ไหม อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่มันเป็นปูนเนาะ โดยธรรมชาติของบ้านปูนก็รู้อยู่แล้วนะคะ พอยิ่งดึกเขาก็ยิ่งคายความร้อนออกมานั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องของวัฏจักรธรรมชาติ ของวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนั่นเองนะคะ ยิ่งดึกก็ยิ่งร้อน ยิ่งประมาณตีสามตีสี่ยิ่งร้อนนะคะ โอเค ทักทายกันแค่นี้นะคะ จุ๊บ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 บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ มั่วมั่ว